จอยไปสิพาไปต่อนกมื้อนี้ <laughs> ฮู้จักสุวิธีมันน่ะ
เฮ็ดแบบไหนอ่ะ
ห้ามส่งเสียงดังค่อยๆเว้า <laughs> พอไปทางไหนก็ไปนำคนทางนั้นค้านไปไหนก็ค้านไปทางนั้นเด้อเข้าใจบ่ เออพาไปไหนก็ไป ส่งเสียงดังแท้ๆนกมันสิตื่นนะ
แถวนี้บ่เป็นตามีอยู่เลย
ส่งคืออยู่ว่าป้าของผม
เอาแถวนี้
เขาต้นก็ได้ไหม โอ้ ปากแห้งเด้อ ส่งเสียงดัง หมอบลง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 
พ่อเฒ่าพาลูกเขยมาต่อนกสันนะ กะว่าสิได้นกจักสองสามตัวพอเอาได้เอาไปอ่อม แต่ว่าลูกเขยนั่นน่ะมาก็มานำซื่อๆบ่ได้คิดอยากสิได้นกอิหยังดอกอยากสิแก้แค้นพ่อเฒ่าเท่านั้นโอ้ยมันมาเป็นตาสั่งแท้น้อลูกเขยแนวนี้
พอพอพอ
ไม่อยากอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวสูบยาก่อนสูบยาอยู่ สูบยาแป๊บหนึ่งโอ้ยโอนโตนอยู่
เขาไม่อยากอดทนเลยเนี่ย
หังต่อหัง
โอ้ยบ่ต้องตามมาบ่ต้องไปสนใจทางตอนทางตอนมามามา
มันน่าสนใจเดี๋ยวสูบยาแป๊บหนึ่ง
มา ว้า ว้า ว้าบักนี่ว้า บักอามึง
ยังอ่ะ
อย่ามาทางนี้นะต่อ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 กูมาต่อแต่ละอย่ามาทางนี้บักลาขึ้นไปโอ้ตายตายตายว้า กูไปแล้วจ้อยกูบ้านเขาเนี่ยโอ้ปวดไหลเมื่อยว้ายว้าย
บ่แม่นแตนหรือว่าตอดอกอีพอไฟกอกยาแคนๆนี่แหล้ว เออปัวเอาเด้ออีพอเด้อ ในสมองแต่ละมือบ่เคยคิดอีหยัง นอกจากเรื่องพ่อเฒ่าเท่านั้น พอเห็นปุ๊บ ก็คิดออกปั๊บทันทีนี่ละลูกเขย
ว่าห้องกินกับปอบตัว อืม เอาละเอาละ เฮ้ยทำหน่อย ได้หลายบ่ขี่กับความ
เพื่อนไหนนะครับผมมาหา
โอ้ยบ่หมานตัวเนี่ย
แม่นอยู่ครับ
เอาสิ อยากได้เงินกินขนมบ่
อยากได้ครับ
อยากได้เงินกินขนม
ครับ
เอาสิ นี่นี่บ้านหลังเนี่ย
ครับ
มันมีพกความย่อยอันห้อยอันต้านอยู่ในใต้รางเด้อ
ครับ
มันหอยมัมยังบุ ไอ้สิไปเอาเพราะว่าเอาบ่ถึงเอาอันนี้ไปไปคล้องมาให้เนี่ยเด้อ
ครับ
เดี๋ยวให้ค่าขนม แต่ว่าเวลาได้ยินเสียงไอแฮมเด้อ
ครับ
เดี๋ยวเฮาสินัดเด้อ เพราะไอแฮมนี่ กระตุกเลยเด้อ
ครับ
ไปคล้องแล้วพอเฮาไอแฮมกระตุกเลย
ครับ
เอาหอมทีกับกระตุกกะที
ครับ
เอาลองเบิ่งลองเบิ่งอ่ะสมมุติ แฮม เอาไหมเอาไหม แฮม แฮม แฮมแฮมแฮม เอาเงินไปเอาเงินไป เงินไปเอาเงินไปเอาสิ ได้หม่ำมาก่อนจึงมาเอาเงิน นะ
ครับ
อ่าโอเคนี่เด้อบ้านหลังนี้เด้อมันมีพวกหม่ำหอยอันตาลอยู่ปองเด้อโอเคเด้อโอเคเด้อ
ครับครับ
กันเอาแฮมกระตุกเลยเด้อเอาแฮมกระตุกเลยเด้อแฮมกระตุกแห้ง
มันยังไม่ใช่
เอาไปยังไงต่อพอ
ฮะฮะ
เป็นนิยามาวีว่าว่าคือ
บอกะห่อนวีสิแล้ว โอ้ยไปได้ใจไปไหนมั่งเด็
ไปเฮียนวีซ่ามาตัว
ไม่ใช่อย่างกระดกกระเดือก
เดี๋ยวนี้ทำมาหากินอยากไปเฮียนวีซ่ามาเพื่อสิได้เอาวีซ่ามาใส่วีซ่าอาแฮมทรมาน
โอ้ย หอตอนนี้นี่ละไอ้แฮมนั่นนี่ไอ้แฮมทรมานนะว่าสันโอ้ย
อยากพูดว่าวีซ่าอาแฮมทรมานไม่มีประสิทธิภาพยังไง
โอ้ยเกิดมาเอาตอนนี้ยินมันเป็นไปบ่ได้หรอกจอยนะ
อาแฮมย่ำไหนคนอยู่ใกล้เจ็บหำย่ำนั่น
เอา โอ้ย
อยากลองมึงว่าล่ะ
โอ้ยกูบ่เชื่อจอยกูบ่เชื่อเดี๋ยวนี้กูบ่เชื่อแท้
บ่เสือมันต้องลองตัว
ๆโอ้ย
ลองมึงว่าล่ะ
เอาล้อเบิ่งกัด เป็น เอา มันสังว่าจ้ะมันเกี่ยวกันอยู่บ่เหรอ เอา โอ้ย จอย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 พ่อเราจอยบ่บ่ต้องแฮมดูปะนะจอย
เสืออะไรยังครับ
เออคือคืออยู่เสื้อแล้วเสื้อแล้วจอย
เอาอีกจักอัน
เออบ่บ่โอ้ยจอยโอ้ยบ่
แต่ว่ามันส่งสีขั้น
บ่ต้องคันก็ได้บ่ต้องคันก็ได้โอ้ตายตายตายกูตาย
เอาจากแฮมเนาะ
บ่คันได้มาบ่ต้องคันบ่ต้องแฮมนะโอ้บ่แล้วบ่แล้ว
ฉะนั้นคาถานี่ใส่ได้เนาะ
โอ้ยจอย บ่ลองนะครับแม่วิชานี่มันเข้าไปเรียนสมัย ตาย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 
โอ้ยคันคอดิ
โอ้ยยายคันใครยังมาโอ้ยไปไปไปโอ้ มันได้ผลของมันดีๆอ่ะ เอ๊ะวิชานี่ผู้ใดวะ
เอาอันนี้เอาไป ไป เอาไป ใส่รางวัลยอดเยี่ยมมากยอดเยี่ยมมาก อย่าบอกใครเด้อ ไปละ
โอกาสหน้าใช้บริการไหมนะครับโอกาสหน้าใช้บริการไหมนะครับ
ที่ทราบใจนี่มันก็แปลกอยู่แล้ววะเนาะ บ่เชื่อก็ต้องเชื่อวะ
โอ้ย
โอ้
เอาเท้า
เออ
เจ้ามานั่งโกโซหยังอยู่นี่คอยไปเฮือนบุญเฮือนท่านคอยว่าแม่เจ้าสิไปกินไปท่านไปเบิ่งน้ำเพิ่นเฮ็ดหยังล่ะ
เนี่ย โอ้ย โอ้ข้าก็นั่งฝูงแหไปชลา
เท้า
เออ
คอยรถอยู่น้ำเพิ่นคอยรู้ว่าเป็นตาอยู่เว้ย
เป็นยังไง
แล้วเป็นออกห้อนออกรุ่นคือสิเป็นไข้เป็นหนาวจังซั่นคอยเราย่านคอยเป็นหวัดส่งสิเก็บคอ
โอ้เออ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 เดี๋ยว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 
เจ้ามียาบ่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวบ่บ่ต้องเจ็บคอเด้อ
เอ้า
บ่ต้องเจ็บบ่ต้องคันดูปกติจะไป
โอ้ยเฒ่าคอยรถอยากจามอยากไอจังซั่นเจ้า
โอ้ยอย่าอย่าขอร้องขอร้องเถอะบ่ต้องจามต้องไอขอร้องโอ้ย
แน่ มันเดือดร้อนเอียงกับเจ้า
โอ้ยก็ยังว่าบ่อยากให้จาม
ให้คอยไอเนี่ยส่งสิจังใด
บ่ต้องไอขอร้องบ่ต้องไอตรงนี้โอ้ยโอ้ยตายตายตาย
เอ้าแม่ยังมาเป็นซาบาจังซั่นน่ะทางนั้น
โอ้เป็นเป็นอยู่ในตัวกว่าเนี่ยละวะ
โอ้ยยากเด้เฒ่าพี่ปอบเอ้ยเบิ่งก่อน
โอ้ ขอร้อง บ่ต้องไอบ่ต้องไอ
อืม
โอ้
หมดมื้อ บ่เคยคิดอีหยัง วางแผนแต่สิแก้แค้นพ่อเฒ่าเท่านั้นละเพื่อความม่วน อันลูกเขยอัปปีแบบนี้ก็ยังมีอยู่บ่
โอ้ย โอ้ย
เอ้มันบ่เป็นตาสำบายจริงแต่ เอาสิ วีซ่าหาเตา
เออ
หมาหาเตา
โอ้มาหาเต้ามาได้มาได้มาได้
หมานี่ล่ะ
เอามาเนี่ย
เออ
มึงจะเป็นบาปะต่อ
เป็นวีซ่าเป็นวีซ่าคันเฮาอยู่หมองใดแสดงว่าหมองนั้นมีเตาเปิดหาเลยเลย
โอ้ย โอ้ เอา
คันบ่มีเตาให้เอาสันผ้าคอหัวเลยก็ได้
โอ้ปานนั้นเลยติอ่ะ คือใช่แล้ววะไปก็ไปวะคืออยากอยู่หมกเต้านี่วะ
ไปบ่
คือมันมาติไข่เลยไหมโอ้บ่ได้อะเอาลงมาบ่ วีซ่านี่ มันเป็นไปได้บ่ใจ
วีซ่าเฮียนมาใหม่ๆ ขังพร้อม
ขังพร้อม
คันหมาเฮาหมองใดแสดงว่ามีเตา ขุดได้เลย
พุดมาเลยโอ้ยอยากลองอยู่อยากลองอยู่ไปลองมึงดู
เดี๋ยวเป็นหมากัน
มันจะเป็นหมาจนซื่อๆก็ได้ ไป มันสมคือมาเอา มันสมคือใช่ไหมนี่ เดือนเก้ากับเดือนสิบมึงทามันค้านน่ะ หมอนี่มีแววเว้ย เฮ้ย สมมันคือปะ นับไปจอบมึงดู เอา มันคืออีกตัวละวะ เอาเดี๋ยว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  เอา อยู่นี่มีแค่บ่มันเฮามันบอกว่าหมอเลยเฮาหมาเฮาหมอยเต่า เพิ่นกันอันแม่นอีบ่เลยเด้ เด้อเด้อบ่เจอเด้อ เอา ใจ เต่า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 อีหลีอ่ะ ป้า ขังใช่แล้ววะ โอ้ขันมีวีซ่าดีปะนี่บ่ต้องทำมาหากินยังเลยไปหาเฮาโลดบ่ล่ะ เอานำไปอีกดูมันจะไปเฮาทางนี้ปะเนี่ย เฮาทางอีกปะเนี่ยไป ว้าเนี่ยมักตัวนี้ เอา เอา มันสิเมียนเพียงเนี่ย เฮ้ยเบิ่งดู เบิ่งดู มึงพอแล้ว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 หยุดเฮาหยุดเฮามันแม่นอีหลีมองนี่ก็ได้ ว้ายแม่นอีหลีอ่ะเอามันก็คุ้นแต่หมาตัวนี้เหรอเอาไปตะเลี้ยงอยู่บ่ได้อ่ะ เออแม่นคุ้มมันอีหลีอ่ะ ไปสองตัวเลยปะเนี่ยมันขังบ่บ่ ไปใส่นอกมีบ่น้อมหาอีกดูเฮาอีกดูมีบ่แถวเนี่ย หาเบิ่งดูคนที่ซ่ามึงขังอีหลีอ่ะ ไอ้สองตัวแม่นคุ้มมันอีหลีเว้ย โอ้ยลืมมาคุมาบัดนี้หาเสียเนาะเนาะ ไหน
ใช่เลยตัวหนึ่งพ่อเจ้า
ไหนลองเบิ่ง ลองเบิ่ง จังได๋เนาะดีเนาะ ไม่เหลืองไปบ่เท่าเธอเนี่ยหมาตัวเนี่ย แม่เลยเด้อปะเนี่ย เอ้า ส่งเฮาเฉียวเขาเว้ย มีน้องมีดิบ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอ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 ได้แล้ว ว้าย ปะเนี่ยไงก็เกาใจ เศร้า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 เลยไอ้ซ้ำนี่กูเฮ็ดได้คือกันนะคันที่พี่ซ่าซ้ำเนี่ย ต่อไปกูเองเอาไงก็นี่
อย่ามา เขาต้องเฮียนมาตัว
ฮะ
เจ้าเฮียนมาบ่
โอ้ยของตัวนี้ของง่ายๆกูเบิ่งแล้ว โอ้เขาทาเว้ยมา
เจ้า
กูสิเป็นเองกูเฮาเองปะเนี่ย
เจ้ากะสิเฮาคือข่อยเนี่ย
เฮาคือกันได้แท้
คันมันบ่มีเตาอ่ะ
มีดขอกระบันโป้งรถนะสะดวกใจ
เอา
ของง่ายๆเว้ย
เอาเป็นหมา
คอยดูผลงานจอย ลง ลงลงลง ลงลงเออเฮาเดากับบ่มีเว้ย เอ้าคือบ่
<laughs> นี่หมาหมา
เออ
เคาะหัวได้หมาใจเขาเว้าได้
โอ้โอ้
หมาเถ่าเถ่าหมาบ่หมานหมาเลี้ยงเขาเสียเขาสุก
มันหล่อดาพอเต่าตัวหามันนี่ไหม
ข้านโดนแล้ว
มันคือบ่มี
บ่เห็นมีจักโตหมาเนี่ยไอ้เต่าอ่ะ
ใช่ปะ
เอาละเอาละ
มันคือบ่มีจ่อย
เอาละ บ่มีติ
บ่มีจักตัว
ตกลงกันว่าจังได
มีดเคาะ
<laughs> คันบ่มีเต่า
มีดเคาะ เคาะหัว
โอ้ย
อีกแล้ว
ถือคือเก่าเนาะพ่อเฒ่าเอ้